เรายังอยู่ใน mod Fusion นะครับ กับอัปเดตใหม่ สองจุดหนึ่งจุดห้า นะครับ รหัสการอัปเดต เรามาต่อที่พืชซุปเปอร์ก่อน พืชซุปเปอร์มีด่านมาเพิ่มแค่สองด่านเองฮะ ตัวใหม่นี่มีมากกว่าสองนะครับ ตัวใหม่ที่เป็นร่างซุปเปอร์มีเจ้าพัดลมตัวนี้ด้วย อันนี้ใช้ไปแล้วนะฮะ แล้วก็เมื่อกี้ตัวนี้ แล้วก็ข้างล่างอีกตรงนี้ อย่างนั้นเรามาที่ตัวนี้ก่อนนะฮะ เจ้า Peashooter สามตัวนะครับ แล้วก็รวมร่างกับอะไรสักอย่างหนึ่งสีส้มๆ ไฟไหม น่าจะเป็นพริก อู้ น่าจะใช่ถ้าอย่างนั้น ก็คือตัวนี้ อ่า เหมือนเดิมวอลนัท ตอนนี้รับบทหนักมาก คือมันไม่น่าจะง่ายเกินไปใช่ไหม ไม่น่าจะเป็นตัวนี้รวมกับพริกเลยทีเดียว ออกมาเป็นตัวนี้เลย มันจะง่ายขนาดนั้นเลยไหม เอาออกไปก่อนนะ อ๋อ ตอนถอนก็ระเบิดครับทุกช่องเลยฮะ แต่เราต้องการเงินก่อนแป๊บหนึ่ง ทำไมลดเร็วจังเลือด ฮิวไป ฮิวได้ ฮิวได้ห้าร้อย โอเค ครบทั้งห้าช่อง ถอยมานิดนึง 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 ถอยมาครับ ถอยมาครับ อันนี้ฮิวไป เออกดผิด <laughs> อ่ะ มาลองดู ตัวนี้ใช้กับพริกเลยไหม ไม่ใช่ สีไม่เหมือนกัน ยิงสามช่องนะฮะ ข้างบนข้างล่างแล้วก็ตรงกลาง หรือว่าพริกอีกอันหนึ่ง พริกอีกอันหนึ่ง ก็ไม่ใช่ครับ กลายเป็นสีดำขึ้น เอาแสดงว่าตัวสีดำไม่ใช่ดูมชูมเหรอ เป็นตัวนี้หรือเปล่า ตอนแรกเข้าใจว่าตัวนี้คือดูมชูมนะฮะ รวมกับสามหัว เอ้ย แป๊บนึง อืม ยิงไป เกะกะ อ่า พริกอีกอันหนึ่ง อ๋อ สามอันครับ ใช้พริกสามอัน ยิงเป็นไฟเลยฮะ อ๋อ ลืมหยิบอันนี้มา ตอไม้ ถ้าผ่านตอไม้จะแรงขึ้นไหม อันนี้มา แล้วก็พริกสามอัน ต้องใช้การ์ดพริกเยอะขึ้นครับ อือฮึ อันนี้กลิ้งไป <laughs> โอ้โห วอลนัท ตัวอื่นไม่ต้องเลยก็ได้มั้ง วอลนัทบอกว่าชิวๆครับ อืม ใช้พริกสามอันครับ ไม่ต้องรวมอะไรให้วุ่นวายเลย อ่ะ พริก อือฮึ พริกคูลดาวนาน ต้องหยิบมาสองใบฮะ ก็ไม่ได้แรงนะ สองนัด ตัวธรรมดา กระสุนติดไฟ เนี่ย หนึ่ง สองนัด แต่เหมือนตัวจะติดไฟด้วยนะฮะ โอเค สองตัว มา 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 อืม อืม ข้างล่างตรงนี้ ตัวกระโดด ตัวกระโดด ไม่โดนแฮะ ตัวกระโดด เป็นไง สองนัดเหมือนกันครับ มา ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง เนี่ยตัวแดงๆ น่าจะติดไฟใช่ไหม โอ้แต่หลายนัดฮะ หลายนัดอยู่ เปลืองพริกมากเลยอะ โอ้ เกาะยังไม่พังเลย รถมาอีก ยิงซิยิง อ่ะต้องกิ้งครับไม่งั้นโดนเหยียบ เอาวอลนัทฮิวไป ฮิวไป โอเคครับสามตัวฮะแบ่งโซนดีๆอันนี้อยู่ตรงนี้แหละ รถมาก็กลิ้งไปครับ โอ้โหวอลนัทกลิ้งนี่คือสุดๆไม่มีพังด้วย ตอนกลิ้ง โดนไฟเป็นไงเป็นไง ยังอยู่ ยังอยู่โอ้โห damage เอ้ยเอ้ย ฮะ โอ้ยกว่าจะรวมได้สองตัวเลยฮะ หายไปสองตัวเลยอะ เซ็งเลยอ้าวแต่ถ้าเกิดเราวางอย่างนี้ล่ะเออใช่ เพราะว่าพลิกอยู่ทั้งแถวมันจะได้ไหม อืมไม่เคลื่อนมาอ่ะกลิ้งหน่อยกลิ้งหน่อย โอเค นี่กินไปกินไปฮิวหน่อย อืมพลิกมา โอ้ไม่ได้ครับได้แค่ตัวเดียว ตรงช่องที่วาง อืม damage ไม่แรงเออเนี่ยพอพังปุ๊บระเบิดครับ อ้าวโดนเหยียบบอนัสโถ อุตส่าห์กดไปแล้วนะ มานี่มาอืม มานี่มาข้างหลังเลยมา ติดไฟ หนังสือพิมพ์ยังไม่พังเลยอันนี้กิ้งไปโดนเหยียบอีกแล้วอ่ะข้างหน้า อืมกิ้งไปซะ อ้าวไม่โดนอีกโอ้เปลือง <laughs> กิ้งทีเท่าไหร่นะห้าร้อยใช่ไหม ตังค์จะหมดแล้วเนี่ย อ่ะกิ้ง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  อันนี้กิ้งอันนี้กิ้ง โอ้ยโดนเหยียบอีกอะไรเนี่ยขนาดกิ้งก่อนแล้วนะ อันนี้ไฟมา เอ้ยเดี๋ยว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 เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ทัน เทียบกับการกลิ้งของวอลนัทแล้วคนละเรื่องเลยอ่ะ อ่ะอันนี้คือด่านเขาเองนะฮะปลดล็อกมา เรียบร้อย อ่ะต่อไปเจ้าเห็ดตัวนี้เห็ดกลับใจ เห็ดกลับใจตัวนี้ทำอะไรได้ แน่นอนฮะน่าจะยิงแล้วกลับใจเดาว่าน่าอย่างนั้น ยิงโดนแล้วกลับใจ อ่ะมามามาขึ้นมาขึ้นมา มาอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็ตรงนี้โอเคฮะมาลองดูครับ อ่าอันนี้แน่นอนแล้วก็อันนี้ เป็นตัวนี้แล้วยังไงอีก ตัวนี้อีกตัวหนึ่งไม่ได้ แม่เหล็กแน่นอนเพราะว่าตัว ยู ตัวนี้คือแม่เหล็ก ถ้าอย่างนั้นรวมแม่เหล็กก่อนไหมแสดงว่าต้องเป็นคู่กันครับ อย่างนี้ไหมแล้วก็อันนี้มา ไม่ใช่ยังไม่ครบ อันนี้อีกอันหนึ่งไม่ใช่อันนี้ ไม่ใช่อันนี้อีกอันหนึ่งก็ไม่ใช่ ถ้าเป็นอันนี้รวมกันก็เป็นตัวนี้แล้วก็อันนี้กับอันนี้ไม่ใช่ อันนี้กับอันนี้อันนี้ไม่ใช่ อันนี้อันนี้ไม่ใช่อ่ะ เอาใหม่ ผมลืมไปผมลืมไปเจ้าหัวใจนี่เคยรวมไปแล้วนะฮะทีหนึ่ง เราต้องใช้เจ้าตัวนี้ด้วย นี่เจ้าเห็ดตัวร่างอวบ อืมที่เหลือก็โอเคแล้วมา ผมว่าไม่ต้องฮิวดีกว่าครับสร้างใหม่ง่ายกว่าเพราะว่าฮิวเนี่ยคือใช้เงินเยอะกว่านะ ทำใหม่ง่ายกว่าครับรวมใหม่แล้วก็วางไว้ฟาร์มเงิน ไม่ต้องฮิว มาเราเริ่มต้นจากอันนี้ เห็ดกับใจเห็ดตัวนี้แล้วก็ เจ้าเห็ดร่างอวบ ก็จะกลายเป็นหัวใจอ่า โอเคครับแล้วก็ อีกตัวหนึ่งคือแม่เหล็ก กับเห็ดกลับใจจะกลายเป็นตัวนี้ หยิบสองตัวนี้มารวมกัน ก็จะกลายเป็นตัวเมื่อกี้แค่นั้น เรียบร้อย ยิงได้ทุกช่องในแถวเดียวกัน ยิงได้ไกลแต่ไม่แรง มีโอกาสกลับใจ แต่เหมือนถ้าเกิดลิงก์กันจะแรงขึ้นไหมเพราะว่ามีสายโยง เกี่ยวไหม ถ้าลิงก์กัน อันนี้กิ้งไป ไม่โดนด้วย อันนี้ อือกลับใจกลับบ้านไปเลยครับ <laughs> บินกลับบ้านไปเลย อืม เว็บที่สอง โอ้ไม่ได้ฮะรถ รถน่าจะกลับใจยากเฮ้ยตัวกระโดดตัวกระโดดตัวกระโดด อืมเกือบเกือบโอ้ยระเบิดหมดเลยอะ ตัวกระโดดระเบิดด้วย เอาเห็ดกลับใจโดนกิน อ๋อซอมบี้ระเบิดเยอะแฮะ โอ้มาเยอะเลย เออตัวกระโดดตัวกระโดดตัวกระโดดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออโอ้โหระเบิด อ๋อ <laughs> ถ้าพี่จะระเบิดขนาดนี้ กัดพวกเดียวกันไปเลยโอ้โหที่คราฟมา อุตส่าห์รวมร่างระเบิดทีเดียวหายหมดเลยฮะ สองด่านเรียบร้อย สองตัวนี้ไม่เท่าไหร่นะ อ่ะยังเหลืออีกตัวนี้ก็น่าสนใจเป็นเห็ดเหมือนกันอันนี้น่าจะเป็นเห็ดเชอรี่หรือเปล่า มีความเหมือนเชอรี่นะฮะแต่เหมือนคุณครูด้วยไม่รู้ว่ากลับใจหรือเปล่านะครับอันนี้ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ